มันจะรู้ว่าโอ้โหที่เราตัวใหญ่มาได้เพราะอย่างนี้นี่เอง ยกเก่าอีก เมนูนี้เป็น ไก่ทอดเชสเตอร์กิลฝีมือพ่อ
ฝีมือพ่อโมดถูกใจ
อะไรคือเชฟตะคิวพ่อ
นะก็เชสเตอร์กิลก็เป็นอย่างนี้แหละ
เชสเตอร์กิวแม่ไม่ค่อยได้
รู้จัก
ชัวพาหนูไปกินก็เป็นไก่ยี่ห้อหนึ่งเหมือน
KFC
KFC แหละ
รสชาติอย่างนี้เลยเชสเตอร์กิลอ่ะ
แต่ว่าเชสเตอร์กิวมันเป็นเนี่ยไก่ทอดหนังกรอบแบบนี้แหละ
โอ้นี่เป็น ก็ฝีมือต้มจืดฝีมือพ่อ พ่อไปซื้อ
โอ้ โอ้
ร้อนร้อนร้อน
มันร้อนลูก
โอ้ย
โอ้เชสเตอร์กิลชิ้นที่สองครับ
เออ สมแล้วที่รอมานาน5 นาที 10 นาที
เช็ดด้วยเช็ดด้วย
เช็ดพื้น